ขั้นตอนก็คือเหมือนกัน คือเข้าไปสมัครเข้าไปลงทะเบียนได้เลย ก็จะเป็นชื่อผม ผมจะลองออกไปก่อน แล้วสมัครใหม่ก็ได้ ดูให้ชัวร์ครับ ท่านที่ยังไม่สมัครก็ต้องกดสมัครสมาชิกนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วตรงกลางนี้จะเป็นหลักสูตร dnw Academy ซึ่งถ้าท่านเป็น User ท่านก็สามารถเรียนหลักสูตรบางหลักสูตร เช่น Digital Gen Feature เมื่อท่านทำคุณสมบัติครบ ห้าพันสามร้อย ท่านสามารถเรียนได้หมดทุกหลักสูตรประมาณ ห้าพันนะท่านสามารถส่งลิงก์ก็จะมีลิงก์ต่างๆ ให้ท่านส่ง ท่านสามารถหา User ติดตัวท่านโดยการกดที่สามเหลี่ยม คัดลอกลิงก์แล้วนำลิงก์ของท่านไปโพสต์ใน Facebook กลุ่มใน Line Open Chat หรือเพจหรือที่อื่นๆที่ท่านทำได้ อันนี้สมัครสมาชิกฟรี ผู้ที่สมัครสมาชิกฟรีก็สามารถเรียนหลักสูตร Digital Gen โอ พี พี ได้ โดยคลิกแล้วคัดลอกลิงก์ส่งไปให้ตามกลุ่มต่างๆ หรือตามเพื่อนของท่าน หรือท่านอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็กดเปิดลิงก์ดู ในนี้ก็จะบอกทุกอย่างให้ผู้ที่เปิดลิงก์ดูตามนี้เลยครับ ก่อนอื่นท่านต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้นชื่อท่านอย่างนี้